เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลีดตัวแรงอะ อ่าแซงแล้วแซงแล้ว สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเย็นเนี่ย สิบหกนาฬิกา สี่สิบสี่นาที สวัสดีวันหวยออกอะ <laughs> มีคนถูกหวยหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมก็ถูกเหมือนเดิมฮะ ถูกแรก <laughs> แต่งวดนี้ก็จัดเบาๆอะแหมถ้าถูกมาจัดได้จะได้ของแต่งให้น้องสาวซะหน่อยนะ เฮ้ยไม่โดนเลยฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะรอบนี้เบาๆฮะร้อยกว่าบาทเองเน้นสามตัวฮะ เน้นโต๊ดฮะเน้นโต๊ด แต่ไม่โดนนะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ขี่ไปแล้วไปกับน้องซ่าอีกเช่นเคยฮะบรรยากาศการขี่รถกลับบ้านนะหลังเลิกงาน มาดูกันสิว่าระหว่างทางวันนี้เราจะเจออะไรบ้างฮะ วันนี้ชลบุรีครึ้มทั้งวันเลยฮะแต่ว่ามันอบอ้าวนะทุกคน มีตกปล่อยๆช่วงหนึ่งฮะ เมื่อเช้าก็มีตกปล่อยๆอยู่ แล้วก็เมื่อตอน บ่ายอีก อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามสิบสองฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะ วันนั้นเจอสามสิบห้าเข้าไปโอ้โหแม่ สุดๆอะ อุณหภูมิเนี่ยแค่ขึ้นเลขเดียวเนี่ยก็ถือว่า ร้อนมากเลยทุกคนเนี่ยสามสองถ้าขึ้นมาสามสามเนี่ย มันเปลี่ยน เร็วมากเลยนะ ขึ้นแค่หนึ่งองศาก็มีผลนะ เฮ้ยข้างหน้านี่สิบแปดล้อฮะ ผมไม่อยากขับใกล้เลย อยากแซงมากเลยตอนนี้ เศษขี้ดินนะ เศษขี้ดินมัน ร่วงมาโดนรถผมเนี่ย เอ๊ะ เป็นรอยอีก แซงไปก่อนคันหนึ่ง แซงทีละคันนะ โอเค สบายสบายอะน้องซ่าแค่เนี้ย วันนี้ก็จัดเบาๆวะนะเอายี่สิบพอ อืมเสียงอะไรเนี่ย อ๋อเสียงเชือกอะ อ่าบรรยากาศดีครับวันนี้ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกอ่ะแต่มันไม่ตกอ่ะ รถคันนี้เขาจะเลี้ยวฮะ <laughs> ไอ้นั่นไม่ดูเลย เส้นทางลัดก็โดนปิดเหมือนเดิมครับวันนี้ เฮ้วันนี้เหมือนจะเงียบๆยังไงไม่รู้เนี่ย เออทุกคนวันนี้เงียบปกตินะ เงียบปกติ <laughs> เงียบผิดปกตินะ เนี่ยปกติรถมันต้องเยอะนะ เอาเอาเอาไอ้นั่น <laughs> โอ้เกลือพะเกลือบวกอะ แซงทางโค้งอะ <laughs> เออเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเก่ากันแล้วไม่รู้จะรีบไปไหนนะ ไปเรื่อยๆนี่นะชิวๆ โครงการขุดลอกก็ยังไม่เสร็จอะ ยามเย็นวันนี้ โอ้ข้างหน้ารถรอฮะ Xmax สีแดงทุกคน แต่ทำไมติดกระจกด้วยเนี่ย <laughs> แปลว่า Xmax สายใช้งานนะ โอ้น้ำมันเหลือสองขีดแล้ว ขี่ได้สองร้อยโลนะ สองร้อยสองจุดเก้าโล ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่ง อะ ไม่ชอบให้ใครมาจี้ตูดเลยทุกคน โอ้นี่มันตัวแรงเนี่ย โอ้สงสัยได้แค่นี้แล้ว โอ้ ไฟเขียวแล้วทุกคน โอ้ <laughs> ลีดนะ <laughs> โอ้รถแรง <laughs> เฮ้ยมันจะสู้ Forza ได้ไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาแซงก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูลีดตัวแรงอะ อ่าแซงแล้วแซงแล้ว โอ้โห <laughs> ลั่นเลยฮะลั่นฮะ โอ้โห โอ้ยเปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวซิ่งเนี่ย แหมเสียดายนะไม่ได้ตามนะ ถึงทางเข้าซอยผมแล้วอ่ะ อยากตามดูว่าวิ่งได้สักเท่าไหร่นะน่าจะประมาณร้อยกว่านะเมื่อกี้นะ จัดว่าแรงอยู่เมื่อกี้ โอ้ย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 หมา เฮ้ยโผล่มาโผล่มาแบบ เกือบไปแล้วเมื่อกี้เฉียดหัวไปนิดเดียว เฮ้ย ดีผมขี่ช้านะ ชนเมื่อกี้นี่เต็มๆเลยนะหัวเนี่ย อาจจะมีบาดเจ็บสาหัสได้นะ หมายถึงหมานะ <laughs> โอ้วันนี้มีแต่เรื่องหวาดเสียวอะ ตั้งแต่ อะไรนะคลิกเหรอคลิกแซงตรงทางโค้งอะโอ้เกือบบวกแล้ว โอ้เมื่อกี้ก็หลีดตัวแรงนะ จัดว่าเอาเรื่องอะแม่แรงใช้ได้เลยเมื่อกี้ อ่ะโอเคฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ